อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ เวลาว่างๆก็มาชมพระสมเด็จกันนะครับ ผมก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับ ท่านหนึ่งที่ ใช้แขวน บ่อยๆนะครับ ผมจะไม่มีองค์ประจำตัวนะครับ เพราะว่าผมมีพระเยอะมาก สะสม ก็เป็นพระสมเด็จ ผมน่าจะผมไม่ลงกล้องแล้วนะครับ เพราะว่า กล้องอาจจะไม่ค่อยชัด เพราะว่าผมใช้ กล้อง ที่จับนะครับ ไม่ได้ใช้กล้องแบบตั้งนะครับ และไม่ใช่มืออาชีพในการ จำหน่ายพระเครื่อง แต่ว่ามีพอแบ่งปันนะครับ เพราะว่ามี เกินหมื่นองค์นะครับ ตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรณะของท่านนะครับ ที่ใช้อยู่ ด้านหลังนะครับ ถ้าพอได้ราคาก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนะครับ ผมจะมีอยู่สององค์ที่อธิษฐานจิตแล้วจะไม่ปล่อยแน่นอน ก็คือ องค์ที่ใช้แทนเป็นพระคุณพ่อพระคุณแม่ องค์แรกก็คือพระสุมกอนะครับ องค์แทนพระคุณแม่ซึ่งแม่เสียชีวิตไปแล้วเป็นการขอขมากรรม แล้วก็อธิษฐานจิตว่า จะไม่ปล่อยแน่นอน เพราะว่าจะต้อง ระลึกถึงคุณพ่อแม่คุณบิดามารดา ลดคำสาปแช่งเรียกว่าขออโหสิกรรม ขออภัยกรรมนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ปาฏิหาริย์ของท่านก็คือผมกรอบแล้วก็จะมีพระธาตุขึ้นนะครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็น พระ สมเด็จวรรณะขาวขาวขุ่นนะเป็นออกเปลือกหอย บางก็ว่าบางขุนพรหมบางก็ว่าพิมพ์ยาวัดระฆัง แต่ผมชอบมาก เคยล้างพระ จนเกลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าไม่สะอาดขรุขระอะไรเงี้ย ล้างหลายรอบมาก ทั้งน้ำอุ่นทั้งแปรง สุดท้ายท่านก็ กลับสู่วรรณะเดิมนะผิวกลับ ผมก็เลยว่าโหสุดยอด ตรงนั้นก็แทนองค์พ่อนะครับ องค์นี้ก็ติดตัวตลอดเหมือนกัน ก็คิดว่าจะ ติดตัวเอง แต่ว่า เคยห้อยพระละ เจ็ดองค์เก้าองค์ที่คอ มันจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นดุทับเส้นอีก อันตราย ต้องอาศัยความเป็นจริงด้วยนะครับ คนเราจะมีพระ โอ้โห จะเป็นกี่ร้อยองค์ก็ตามนะครับ ให้คนที่มีบุญบารมีนะครับ ได้ใช้ ได้ นำไปบูชาเป็นประโยชน์จะดีกว่า มานั่งคิดดูคนเราก็อายุไม่เกินร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นองค์นี้สวยมากนะครับ ถ้าถามว่าองค์ที่สวยที่สุดที่มีมาองค์นี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ผมชอบมากนะครับ แต่เผอิญว่าตอนอธิษฐานจิตตอนที่ จะตัดสินใจไปไหว้พ่อไหว้แม่เนี่ย ใช้ช่องสององค์นะครับที่ที่กล่าวไว้เบื้องต้นเมื่อกี้ องค์นี้ก็ผมก็เลยคิดว่า ถ้ามีคนชอบคนชอบบูชาในราคาที่สมเหตุสมผล ผมก็พร้อมนะครับ ที่จะให้ไว้ สืบต่อพระพุทธศาสนาเป็นเชิงสัญลักษณ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกถึง พระเดชพระคุณแห่ง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับและ บรรดาท่านเกจิ พระอรหันตสาวกหรือว่า พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะซึ่งผมก็เกิดไม่ทันผมก็ไม่รู้ว่าทันหลวง สมเด็จโตไหมหรือว่าจะใช่หรือว่าจะเป็นรุ่น หลังผมไม่แน่ใจแต่ถามว่าผมชอบ ผมชอบผมรักมากครับองค์นี้ ก็เงินนะ ก็ลองดูนะครับเผื่อมีผู้สนใจมีผู้มีบุญบารมีจะได้นำไปนะครับกราบไหว้บูชาของขึ้นของ หุ้มทองอะไรก็ว่าไปครับ แต่สององค์ที่ผมว่าเดี๋ยวอนาคตผมก็จะไปหุ้มทองเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีทรัพย์ขนาดนั้นนะครับ สลับแขวนครับสำหรับหุ้มสวยมากนะครับดูเนื้อครับตุบตับ ผมว่าเผื่อเดี๋ยวจะมีธาตุมีกายสิทธิ์มีอะไรขึ้นอยู่ในนี้ผมว่าสวยมาก แบ่งปันยามเช้าครับโอ้โหแสงแดดดีมากเลยนะครับ ลองดูนะครับดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ ว่าจะไม่บรรยายแต่ว่า เดี๋ยวก็จะดูไม่มีอะไรน่าสนใจไม่ได้คุยกัน คือเป็นการแบ่งปันนะครับ ไม่ได้แกะให้ดูด้วยนะ แต่สวยแน่นอนไม่ใช่เรซินนะเป็นเนื้อผงธรรมชาติแท้ๆ เก่าๆเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดสาธุสาธุ